Step 1 บทที่ 7 แนวโน้มการหารายได้ที่เปลี่ยนแปลงไป โลกเรานั้นเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทุกเวลาทุกๆนาที ความต้องการที่ไม่มีอันสิ้นสุดของมนุษย์ ดูจะผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นทุกขณะ ปัจจุบัน การหมุนโทรศัพท์ดูจะเชื่องช้าไม่ทันการ การเดินขยับตัวไปเปลี่ยนคลื่นวิทยุ หรือแม้กระทั่งเครื่องทำความเย็นดูจะเป็นการไม่สะดวกสบาย ต้องมีรีโมทบังคับได้จากทุกหนแห่ง เครื่องบินโบอิ้งลำมหึมา บินลัดฟ้าไปยุโรปภายใน 8 ชั่วโมง ทำท่าจะไม่รวดเร็วพอนักสำหรับทุกนักธุรกิจข้ามชาติ รสนิยมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไป พร้อมกับความเจริญทางเทคโนโลยี กระดานดำกลายเป็นกระดานเขียว กระดานเขียวกลายเป็นกระดานขาว โทรศัพท์ซึ่งเคยมีสีดำกลับอ่อนลง โทรทัศน์ที่เคยมีสีอ่อนกลับดำขึ้น เครื่องเสียงเคยนิยมขนาดใหญ่กลับเล็กลง อยู่ๆประเทศไทยที่เคยเป็นสวรรค์สำหรับนักลงทุนทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งปฏิเสธ เพิกเฉย ไม่รับรู้กฎเกณฑ์และหลักเศรษฐศาสตร์ ด้วยความเชื่อมั่น ฮึกเหิม และละเลยปรากฏการณ์ฟองสบู่มาตลอดระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา ต่างได้รับบทเรียนราคาที่เจ็บแสบ หลายๆคนพูดว่า ถ้ารู้อย่างนี้ ดูจะเป็นคำพูดที่ได้ยินกันมาก ถ้า ถ้า และถ้า แน่นอนที่สุด ถ้าเราสามารถหยั่งรู้สถานการณ์ล่วงหน้า เราจะสามารถป้องกันภัยและความเสียหายได้อย่างมหาศาล รวมทั้งทำรายได้อย่างมหึมา คุยสู่กันฟังเล่มนี้ จึงขอพูดเรื่อง แนวโน้มการหารายได้ที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงที่จะกล่าวถึงนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความนึกคิด อย่างถอนราก ถอนโคน การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในอดีต เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมขนส่ง รถยนต์ รถไฟฟ้า และท่าอากาศยาน และอุตสาหกรรมการสื่อสาร โทรศัพท์ โทรสาร การเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไป จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการว่าจ้าง อุตสาหกรรมด้านสุขภาพ และการตลาดระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่เข้าใจถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง จะสามารถวางตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งอันให้เหมาะสม โดยเครื่องมือทางการเงินที่ถูกต้อง จะสามารถได้รับผลประโยชน์อย่างมโหฬาร สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง 1. โลกปัจจุบันได้มีการย้ายความสำคัญจากพื้นฐานการผลิตมาสู่พื้นฐานการจัดจำหน่ายและพื้นฐานข้อมูล เราไม่สามารถยอมรับข้อมูลที่ล่าช้า หรือการบริการที่ไม่รวดเร็วได้อีกต่อไป 2. ยุคโลกาภิวัตน์ ทำให้เราอยู่ในโลกไร้พรมแดน บริษัททุกบริษัท จำเป็นต้องมีขีดความสามารถที่จะสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ 3. บริษัทต่างๆทั่วโลก มีความจำเป็นต้องปรับองค์กรของตนให้มีขนาดเล็กลง เพื่อดำรงความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก 4. การลดองค์กร ทำให้เกิดการเลิกจ้างอย่างมโหฬาร โดยเปลี่ยนการว่าจ้างลูกจ้างประจำ เป็นการว่าจ้างบุคคลแบบอิสระ หรือการจ้างช่วง เพื่อหลีกเลี่ยงรายจ่ายประจำ 5. แนวความคิดของพลเมืองโลกสมัยก่อน ในการที่จะทำงานกับบริษัทที่มั่นคงตลอดชีวิต เพื่อการมีฐานะทางการเงิน และความเป็นอยู่ที่มั่นคงภายหลังเกษียณอายุ ดูจะเป็นความหวังที่เลือนลางขึ้นทุกนาที จากสำนักงานสถิติของสหรัฐอเมริการะบุว่า มีประชากรน้อยกว่า 50% ที่มีฐานะดีพอที่จะเกษียณอายุเมื่ออายุครบ 65 ปี 6. ด้วยความไม่แน่นอนของระบบลูกจ้าง ประชากรโลกจึงหันมานิยมการ ทำธุรกิจของตนเอง ซึ่งเขาสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายจากบ้านของเขาเอง ธุรกิจขนาดเล็ก และธุรกิจภายในครัวเรือน มีอัตราการขยายจาก 450 พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็น 750 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 1995 อย่างไรก็ตาม ธุรกิจขนาดเล็กที่ยกเลิกการดำเนินงานภายในระยะเวลา 5 ปี มีมากถึง 90% 7. บุคคลในยุคเบบี้บูม อายุระหว่าง 32-50 ปี กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพอย่างหนัก ประชากรโลกกำลังใช้เงินหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อค้นคว้าวิธีป้องกัน พฤติกรรมการบริโภคของคนหนุ่มสาว ซึ่งมีกำลังซื้อถึง2 ใน 3 ของกำลังซื้อทั้งหมดในโลก หันมาสนใจสินค้าบำรุงสุขภาพ ที่สามารถลดริ้วรอยของความชรา ชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกาย สินค้าที่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และยืดอายุในราคาที่สามารถหาซื้อได้ ไม่เคยมีมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ว่า พลเมืองของโลกถึง 70% จะหันมาสนใจสินค้าชนิดเดียวกันในเวลาเดียวกัน สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพกำลังได้รับความสนใจจากทั่วทุกมุมโลก การวางตัวเพื่อพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง นอกจากการเป็นลูกจ้างแล้ว ยังมีอีก2วิธีในการที่บุคคลธรรมดาจะสามารถแสวงหารายได้คือ 1. เริ่มธุรกิจขนาดเล็กของตัวเอง โดยมีการขายสินค้าหรือบริการ 2. ลงทุนโดยการลงเวลาหรือลงเงิน หรือทั้งสองอย่าง โดยใช้เครื่องมือที่ให้ผลตอบแทนสูง จากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะมีความมั่นคงทางการเงิน โดยการแลกเปลี่ยนเวลากับเงิน การรับค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง หรือการกินเงินเดือน ในขณะที่เขายังหนุ่มสาว รายรับของเขาจะขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงาน หรือเราเรียกว่ารายรับแบบเส้นตรง Linear Income รายรับของท่านจะลดน้อยลง หรือสูญหายไปเมื่อท่านหยุดทำงาน เศรษฐีที่ก่อสร้างตัวเองทุกคน สร้างสมทรัพย์สินของเขาโดยการใช้เครื่องเก็บ เครื่องถีบแบบคานงัด Leverage Vehicle ทั้งสิ้น การหาเงินลักษณะคานงัด ทำให้เขาได้รับผลตอบแทนเป็นพันๆชั่วโมงต่ออาทิตย์ ตัวอย่างเช่น การได้รับส่วนแบ่งจากรายรับของคนอื่นอีก 20 คน ที่ทำงานคนละ 50 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ เขาทราบว่า ความมานะพยายามและความมุ่งมั่น ของเขาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่สำคัญเท่าพาหนะทางการเงิน Financial Vehicle ที่จะนำพาเขาสู่ความสำเร็จ เช่นเดียวกับการเป็นนักขายที่มีความสามารถสูงสุด แต่อยู่ในตลาดที่กำลังถดถอยและไม่เป็นที่นิยม ปัจจุบัน มีพาหนะทางการเงินที่เป็นลักษณะคานงัดมากมาย แต่ต้องมีเงินลงทุน อัตราเสี่ยงค่อนข้างสูง เช่น สต็อก ระบบแฟรนไชส์ และการว่าจ้างคนอื่นแทนตัวคุณเอง เรามาพูดถึงพาหนะทางการเงิน เฉพาะที่มีคุณสมบัติครบถ้วนดังต่อไปนี้ 1. ไม่มีอัตราเสี่ยงในการลงทุน 2. รายได้เริ่มจากรายรับแนวตรงและกลายเป็นระบบคานงัด โดยมีความเป็นไปได้ในการที่จะทำรายได้มากกว่า 6 หลักต่อเดือน ภายในระยะเวลา 2 ปี 3. บุคคลธรรมดาสามารถเริ่มต้นได้ทันที โดยใช้เวลาในการทำงาน 5-10 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ และไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำ 4. ไม่มีการขายหน้าร้าน กักเก็บสินค้า ว่าจ้างพนักงานและไม่ต้องจัดทำระบบการเงินการบัญชี 5. เป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยม และทวีความนิยมมากขึ้นในอนาคต 6. มีโอกาสในการทำงาน และได้รับการสนับสนุนจากคนเป็นพันๆคน ที่กำลังได้รับรายได้จากการทำเงินในลักษณะคานงัด คลื่นลูกที่ 3 การกระจายสินค้า ระบบเครือข่าย การกระจายสินค้าระบบเครือข่าย เป็นสิ่งใหม่ในทศวรรษที่ 1960 เช่นเดียวกับการที่ระบบแฟรนไชส์เป็นสิ่งใหม่ในระบบทศวรรษที่ 1940 แรกเริ่ม ระบบแฟรนไชส์ถูกขนานนามว่าเป็นระบบพีระมิดที่ผิดจรรยาบรรณ ระบบเครือข่ายก็เช่นเดียวกัน ซึ่งได้ผ่านการตรวจสอบและยอมรับว่าเป็นวิธีดำเนินธุรกิจที่ถูกจรรยาบรรณ การขายตรงคือ การขายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง จากบริษัท และผลกำไรถูกส่งผู้แนะนำสินค้าโดยตรง บริษัทเทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้ ได้ขจัดข้อเสียทั้งหมดในการกระจายสินค้าแบบดั้งเดิม เช่น ยกเลิกการจัดเก็บสต็อกสินค้า ยกเลิกค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานขาย และประหยัดการลงทุน เมื่อมีการลดขนาดของธุรกิจ ผู้ก่อตั้งธุรกิจเหล่านี้ ก็มีเวลาเหลือพอที่จะสังคมซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือและแนะนำวิธีการดำเนินธุรกิจซึ่งกันและกัน การดำเนินธุรกิจกระจายสินค้า ระบบเครือข่าย ในศตวรรษที่ 21 เป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจชนิดเดียว ที่ตอบสนองความต้องการ 6 ข้อที่ได้กล่าวมาข้างต้น การกระจายสินค้าระบบเครือข่าย ขณะนี้มีอายุได้ 50 ปีพอดี โดยผ่านการเปลี่ยนแปลงมาถึง 3 ระบบ หรือที่เราเรียกว่า คลื่นลูกที่ 3 โดยเริ่มจากระบบพีระมิดที่ผิดกฎหมาย ซึ่งยังมีบางบริษัทคงดำเนินวิธีนี้อยู่ สู่การดำเนินธุรกิจซื้อตรง แต่ปราศจากหลักเกณฑ์และกติกา และลงท้ายด้วยการเป็นธุรกิจที่ซื่อสัตย์สุจริต มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนในการดำเนินงานสู่ความมั่งคั่ง หลักฐานการเจริญเติบโตของธุรกิจนี้มีให้เห็นอยู่ทั่วไป วิชาเกี่ยวกับการแนะนำธุรกิจนี้มีสอนอยู่ในหลายๆสถาบัน รวมทั้งมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ที่ชิคาโก มิสเตอร์แอลเรน กรีนสปา ประธานเฟกเดอร์รีเสิร์ชของสหรัฐ ทำนายไว้ว่า ภายใน 5-6 ปีข้างหน้านี้ การขาย 50% ในสหรัฐจะถูกจำหน่ายด้วยระบบเครือข่าย ระบบแฟรนไชส์ปัจจุบันกระจายสินค้าอยู่ประมาณ 30% เป็นที่น่าสังเกตว่า บริษัทชั้นนำใน Fortune 500 มีถึง 20% ที่จำหน่ายสินค้าด้วยระบบเครือข่าย ซึ่งนิตยสาร Forbes ทำนายว่า ตัวเลขจะขึ้นไปถึง 70% ภายในปี 2010 หากท่านคือบุคคลที่พร้อมที่จะทำงานหนัก เพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่นคงทางฐานะทางการเงิน โดยไม่มีอัตราเสี่ยงในการลงทุน คลื่นลูกที่ 3 ของระบบเครือข่าย คือทางเลือกที่ดีที่สุดของท่าน